สวัสดีครับพี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอลนะครับเนาะที่กำลังเบิ่งกำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ อยู่นะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับผ้าพ่อแม่เอื้อยไอ้น้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พามาเบิ่งสายพันธุ์ที่หายากๆจักหน่อยนะครับเด้อ เป็นบีฟมาสเตอร์แองกัสแบงกัสเลชาเล่นี่นะครับเนาะมื้อนี้ สิพามาเบิ่งอยู่ที่ฟาร์มโชคบัญชานะครับ พิกัดเนาะครับบ้านหนองกระเดาตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง อยากมาเบิ่งตัวจริงอันนี้เมทอง แบงกัดไหมพี่น้อง หนา สีจังสีนี่คนญาติกันนะครับนี่ทองรับประกันพนะเพิ่นว่านมคอคาเล็บดี เอา รายละเอียดครับพี่น้องกสิพาไล่เบิ่ง ไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเด้อ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ FC สุคนก็คือผู้มี บุญคุณกับอนันต์ออนทัวร์นะครับเนาะ นี่ครับพาอะไรเบิ่ง แต่ละตัวแต่ละตัวนะพี่น้องเนาะ
ครับผมสวัสดีครับภาคถูบัญชาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีซี่ช่องเพียนั่นอันทั่วนะครับผม
มื้อนี้มีจากเบอร์อะไรจากรายการครับมื้อนี้
มื้อนี้ ครับ มื้อนี้ได้หารายการครับผม
รายการ
เป็นงัวสาวกับงัวทอง
อ๋อมีงัวทองนำ
งัวสาวทองเลยงัวทองตัวหนึ่ง
แล้วก็งัวสาวรุ่นๆเนาะ
ครับผม
ครับการรับประกันอยู่นี่ครับ รับประกันให้อยู่ จากระยะเวลาเท่าไหร่ครับการรับประกันเฮา
ประกัน1 เดือนครับ
1 เดือน
ครับงัวทองกับ1 เดือน
การส่งนี่ครับ
ส่งฟรีเราไม่เปิดส่งฟรีเป็นส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
รอบนี้มือนี้คลิปนี้
ครับ
ส่งที่ภาคอีสาน
ครับผม
ราคาต่อรองได้หมดบ่ครับ
ต่อรองได้คือเรา
พี่น้อง รายละเอียดครับนี่บอกสู่ฟังเนาะ
ครับ
บัดนี้เฮาไล่จากตัวใดก่อนครับ
ให้จากอันนี้ครับเบอร์แรกเป็นสาวหน่อยครับ
พี่น้องมาเบิ่งกัน เบอร์แรกโตตำอิดตำกอนนะพี่น้องเนาะ เป็นสายพันธุ์หยังครับตัวนี้
เอ็งกัดครับผม
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์แองกัสครับอายุจักปีจักเดือนครับ
รุ่น8 ไปหา 10 เดือนนี่แหละครับช่วงนี้แหละครับ
8 ไปหา 10 เดือน
ครับ
สาวน้อยเนื้อหนังดีๆครับนี่พี่น้อง แดดแห้งๆร้อนๆความสูงนี่อยู่เท่าไหร่เนาะครับนี่
120บวกลบครับ
โอ้
117บวก
สีนี่สีออก ชาๆเนาะ
ครับ
สีออกกาแฟไหมพี่น้องสีออกชาๆสีกาแฟนี่ไหมสีงามนี่ครับนี่หาบ่ใครพอสีแบบนี้เนาะ
สีกาแฟ ครับ
หาบ่ใครพอราคาเดี๋ยวเปิดได้หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้ 14,500ครับ
ราคาเปิดไปอยู่ที่
ครับ
14,500ครับพี่น้อง 14,500 ครับสายพันธุ์แบบนี้ครับหาสียากๆจักหน่อยเนาะ
ครับหายาก
สิเป็นงัวสายพันธุ์ที่หายากแน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ บ่หลายมีบ่หลายปานใดเนาะ ผู้ที่มักเล่นสายนี้ครับนี่ โอ้สีไหม สีสองตัวไปนี่เนาะเด็ดเลยเนาะ
ครับ
มันเป็นสีแปลกๆนะพี่น้องสีเทาๆออก ช้าๆออกกาแฟดำๆสิครับแกมกันเนาะ
ครับ
เนื้อโตดีครับหน้าตาดี
หัวหลุน
หัวโลนหัวหลุน
ครับ
คอขานี่เล็บนี่สักจึกหรือตัวนี้เนาะ
ครับผมเล็บบ่มีเล็บสวยเล็บไม่หา
หน้าใต้น้ำล่างก็เห็น
ครับ
โพนดีเหลี่ยมโตเขาทาได้พี่น้องเด้อนี่ เหลี่ยมโตดีเหลี่ยมโตงามบันท้ายนี่ถือว่าลามเนาะ
ครับ
นี่คนหางไงเด้อครับตัวนี้คนหางไง
ครับ
อ่ะนี่ราคานี่เด้อครับเด้อพี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้ก็โทรกิ่งกลางมา ต่อรองเว้าจ๋า ขันข้อมูลเบิ่งบ่คักอะ สามารถแอดไลน์มาได้เบอร์ใดครับ
0650123369ครับ
ครับตามเบอร์ที่ขึ้นไว้นี่เนาะ
แม่ครับตามไปที่เกียงเลยครับ
แอดไลน์มาขอเบิ่งรายละเอียดต่อก็ได้เนาะ
ครับผม
เบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนาะครับเนาะ
แอดเฟซก็ได้
แอดเฟซนี่ยังครับ
ฟาร์มโทบัญชาครับผ้าไทยครับ
ภาษาไทยเลยเนาะ
ครับผม
แอดทางเฟซจะได้ครับฟาร์มโชคบัญชาเป็นภาษาไทย
ครับ ครับ
โอ้หาง่ายเนาะ
หาง่ายครับหาง่าย
เอา ตามช่องทางนี่แหละพี่น้องติดต่อเพิ่นมาได้เนาะครับเนาะ
ครับ
บัดนี้เบอร์ที่สองครับ
ครับ อันนี้จะ
เบอร์ที่สอง
เป็นกัดด้วยกันอันนี้อยากอายุแก่ก็ตัวเล็กตั้งน้อย
ตัวนี้แองกัดให้แบงครับนี่
แองครับเป็นแอง
ตัวนี้แองเนาะ
ครับแองอยู่
เอาตัวนี้เป็นแองกัดนะครับตัวนี้เป็นเพศเมียเหือนเนาะ
เป็นเมียกัน
เพศเมียอายุแรมเลยครับ
อันนี้จะ11ไปหา12เนี่ยนะครับดูเกียร์นี่แหละ
ตัวนี้11ไปหา12เดือน
ครับ
บันทายโอ้บันทายลามดีตัวนี้แม่
ครับ
ความสูงนี่วัด ได้เท่าไหร่ครับนี่ความสูง
แล้ว22ขึ้นครับ
วัดอยู่ที่122ครับ
แล้ว25บวกลบ
อายุสำนีขนาดสำนีครับเอาไปคุณไว้ใหญ่ไว้
ครับ
พี่น้องเมาเป็นเบิดนี่โอ้ ใหญ่ขึ้นพร้อมกันทับพร้อมกันออกลูกพร้อมกันอีกครั้งเนาะ
ครับ
แม่นี่เบอร์2ครับเปิดราคาหลายเลยครับ
15,500ครับ
15,500
ครับผม
เครื่องดำคนนี้เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เพิ่นนะครับเครื่องดำข้นหางไง เครื่องดำข้นหางไงได้พี่น้องเด้อเปิ้นขานี่บั้นขานี่ใหญ่ดีครับลามดี
ครับขานี่
เล็บนี่ถือว่างามเนาะ
ครับงามตัวนี้ได้เงา
เล็บ
แม่ครับเลี่ยมได้เลี่ยมตัวเงาเงาก็ตัวแรก
ตัวแรกมันสีโพนเลิกๆจังหน่อยเนาะ
พวนเลิกๆเป็นว่าเลิกตัวที่ได้ช่วงเงา
ตัวนั้นสั่นจักหน่อยแต่ว่าก็เลิกแต่ว่าตัวนี้ได้ยาวกอแต่ว่าท้องเขินก่อนหน่อยนึง
ครับ ได้เงาก็ แม่นครับ
ได้คนละอย่าง
ได้คนละอย่าง
แต่ว่าแข้งขางามเลยตัวนี้
ครับ
แข้งขางามหัวนี่ลุ้นบ่เนาะครับ
หัวนี้กับหัวเนื้อกันหัวธรรมชาติ
โอ้ หัวโลนหัวลุ้นธรรมชาติได้หน่อยเนาะ
ครับครับหัวธรรมชาติคือกัน
หนังข้อหลายได้ตัวนี้
ครับ
หนังข้อเพิ่นหลายครับพี่น้องเล็บคอดี ติดเครื่องดำพร้อมเนาะ สีนี่ โอ้หายากอยู่เด้อครับนี่ สีแบบนี้เนาะ
ครับครับแต่ว่ามันเป็นสีพันธุ์ท้ายคนครับขันท้ายคนเลือกก็จะเป็นสีคือตั้งตัวทองตัวนั้น
โอ
นี่ค้รับนี่อันนี้เป็นเขาเรียกขนวัวก็ใกล้ๆเป็นขนวัวนะ
คล้ายๆขนนกนี่บ่
แม่ครับขนนกแบบท่านโลนนะ
ขันคนล้นแล้วเพิ่นสิคือโตสุดท้ายเพิ่นนั่นบ่
แม่ครับที่ซื้อตัวนั้นขนเมาเลยครับ
โอ้สีเงาดำเลย
เงาดำเลย
มันก็ถือว่างามเนาะ
ครับ
ขันมันสีจังซี่ไปจนเฒ่ามันให้งามได้นี่เนาะ
<laughs> ครับมันก็เป็น
มันสีบ่ใครมี
ครับผิวไฮมี
กับสีตัวแรกเด้อครับเป็นสีหายากเด้อครับเด้อ ตัวแรกนี่ก็หายากเด้อเนาะ
ครับหายาก
นี่ครับ สีจังซี่ก็หายาก นี่คือเบอร์ที่2เด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์ที่สองครับ
ผู้มักสายพันธุ์แบบนี้ครับก็สั่งจองมาโทรมาได้เนาะ
ครับ
เหลี่ยมดีลำตัวยาวดี
ครับตัวเงาตัวเงา
บัดนี้เบอร์ที่3ครับ
เบอร์สามเป็นบีบครับ
เบอร์ที่3นี่เป็นบีฟมาสเตอร์
กับบีบัตเตอร์
สีนี่สีฟ้านไหมแม่นบ่
ครับครับ
บีฟมาสเตอร์นี่ดังแดงนี่ครับนี่ดังแดงตาแดงขอบตา ขอบหูจินๆเนาะเล็บนี่ก็แดงเด้
ครับ
สีเห็ดปวกฟ้านได้เลยเนาะ
ครับ
พี่น้องเคยเห็นตัวฟ้านบ่ครับสีสีละ สีออกบ่สีแดงกับบ่แดงสี น้ำหมากกับบ่น้ำหมากเนาะ สีกึ่งๆให้ว่าผสมสีหญ้ากันซุมนี้
ครับ <laughs>
เบอร์ที่3นี่อายุหลายปานใดครับ
อายุ10 12ไหม13 เดือนครับ
12 13 เดือนอายุ
ครับ
เอาความสูงนี่อยู่เท่าไหร่ครับนี่
ได้23ขึ้นครับ
123ขึ้น
25บวกลบ
ซุมมื้อนี้สิเป็นงัวเนื้อเด้เนาะเป็นงัวเนื้อหลายเนาะ
งัวเนื้อ เป็นงัวสายเนื้อ
งัวสายเนื้อพี่น้องครับ
ครับ
ทับมันเข้าไปด้วยครับเด้อ ราคานี่บ่ตกดอกครับเพราะมันเป็นสายเนื้อ
ครับ ครับ
ราคาเปิดร้านมันเลยครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้17,900ครับ
17,900
ครับ
พูนหางไงด้วยครับนี่ สูงกับ400
นี่ครับ20ขึ้นนี่แหละ
ว่างนี่เนาะ
ครับ22
120กว่าๆไปนี่แหละพี่น้องเครื่องแดง
ครับ ครับ
คอเล็บนี่ดีเด้อครับเด้อ
ครับ
เล็บแดงจึงคืงเด้อตัวนี้เนาะ
ครับ
โพนลึกมันบ่
ปนเลิกมีผลมีเลิกเด็ดเพื่อ
โพนลึกดี เอาราคาซ้ำนี่พี่น้อง
ครับ
สายพันธุ์มูนี่ เอาไปคุ้นไว้ จะไปทับไปขยายพันธุ์เอาเนาะ
ครับผม
แปลเนาะเนี่ยมันครับมันสีแบบนี้มันนี่ครับหายากๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับหายาก
หรือมีอยู่ดอกแต่ว่าต้องคนต้องเฟ้นหาในจักหน่อย
แต่ ตัวนี้หายากก็ซุ่มนี้จังหน่อย
ส่วนสิได้มานี่โอ้ อันพันธุ์นี่สิยากก็พันธุ์นี้เลยเนาะ
แม่นพันธุ์นี้ยากก็พันธุ์นี้
พอมันเป็นบีบนี่บ่ใครเห็น
แบบพี่กำลังเริ่มเรียนก็เลย
คนที่เริ่มเรียนมา
ครับ
2-3 ปีไปนี่เนาะ
ครับก็เลยท่านเห็นผลเปรตเขา
ครับ วันนี้ เบอร์ที่4ครับ
แล้วที่จะเป็น เล่มไหมครับ
เบอร์ที่4นี่เป็นชาเล่ได้ครับพี่น้องบ่เนี่ย
ไม่ใช่เป็นชาวเล
ครับจากเบอร์1มาเบอร์4นี่
ครับ
3สายพันธุ์แล้ว
ครับ
ชาเล่สีไหม
ครับ
สีไหมขาวไหมทองนะพี่น้อง
ครับ
ตาแดงดังแดงขึ้นกับบีดนี่แหละบีบเนี่ยนี่
ครับ
ลักษณะกาสิสูสีกันเนาะ
ครับ
ก็สิมีส่วนต่างๆเนี่ยจักหน่อยอยู่หรอกครับ
ครับต่างๆสังเกตมองสังเกต
ตัวนี้ก็เล็บแดงคือกันเด้นี่
เล็บแดง
เล็บแดงคือกันเพื่อนนี่หางขาวๆแดงๆแกมกัน ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้ใน13 เดือนครับ
13 เดือนสูสีกันแน่นอนว่าเนาะ
ครับ ครับซูชินะเป็นว่าสาวรุ่น
รุ่นๆพอดี
ครับ
13 เดือนปี1 เดือนความสูงครับ
25ขึ้นครับตัวนี้
ตัวนี้สูงกว่าหมู่
สูงกว่าหมู่
125ขึ้นที่พาเบิ่งมา
ครับ ครับ
นี่ครับ สายพันธุ์เล่อันมูนี่ทับบีดไอ้ทับไอ้ มันเด้อ นะครับคันเล่นี่โอ้ยเด็ดอีหลีครับให้ลูก เป็นตัวดีเติบแต่พันธุ์อ้วนครับสมูบันไดเนาะ
ครับท่านการมู
พันในพ่อนำเลี้ยงนะครับเด้อ
ครับครับ
ผู้ใดนำเลี้ยงดีๆครับหนางามเด้ครับตัวนี้พุ่นนะ
ครับนางงามหัวรุนครับหัวรุน
พุ่นอะสวยหนางามหัวโลนหัวหลุนนี่ครับ
ครับ
นี่ครับพุ่นอะ ลำตัวยาวอาดลาดครับเพิ่นนี่หลังตรงริ้ว เปิดราคาหลายเลยครับเบอร์4
15,000ครับ
ตัวนี้ก็15,000
หามันซื้อ
ของพี่น้องก็ต่อรองกันได้อยู่เนาะ
ครับต่อรองได้
พี่น้องมักเบิงมักอยู่ เบิงอยู่อยากได้ก็โทรมาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับนาสนสายพันธุ์โมนี่
ครับ งัวเชื่องที่ตัวครับนี่ประกันงัวเชื่อง้
โอ คุณจับใบได้ติ
แม่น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 อะไรที่ตัว
บ้านในสนเข้าเนาะมูนันเนาะหัวตะสนเข้าตัวนี้
บ่สนครับ สมัครมือเคยใส่เมางัวหน่อยทำนี่งาม
เบอร์ที่4เนาะ
ครับเว้ยซี่ นี่
ต่อมาเบอร์สุดท้ายครับพี่น้องมันไม่ตันคือหรือ
ครับ
<laughs> เบอร์ที่5ครับ
เว้ยที่หา
ตันเลยเด้พี่น้องนี่แม่ เหลี่ยมมงมง กลางดงสร้างบ่ตื่นแม่นบักเหลี่ยมนี่แล้วครับ เหลี่ยมมงกลางแดดกันแม่นเพิ่นนี่แหละครับนี่ สีนี่ออกดำพื้นแดง สีหน่วยบักตาลเข้มๆเลยครับ บักตาลสุกเข้มๆเลยครับสีนี้ ตัวนี้สายพันธุ์นี่หยังครับเนี่ย
สายพันธุ์น่ะแองกัสเลือดสูงครับ
โอ้ตัวนี้แองกัดได้พี่น้องเด้อ
ครับ
แองกัดแต่ว่าสายเลือดเพิ่นมาสูง
ครับใช้มาสูง
โอ้ หนาแท้เลยเหรอ
ครับนะ
แองกัดครับพี่น้องท้องแม่นบ่
ท้องครับ
ท้องจักเดือนกับพ่อใดครับ
ท้อง6 เดือนครับพอใช้บิ๊กแบ็กไว้ครับ
ท้อง6 เดือนกับบิ๊กแบ็ก
ครับ
เจ้าบิ๊กแบ็กนี่เป็นสายพันธุ์
แบงกัด
แบ่งกันคือกัน
ครับ
ตัวนี้กับแบ่งคือกัน
ครับตัวนี้แบงคือกัน
หัวโล้น
หัวหล่นธรรมชาติ
หัวโล้นธรรมชาติ
สาวซองแรก
เป็นสาวทองแรกความสูงหลายเลยครับ
137บวกครับ
สูงอยู่137บวกครับเอาหน้าหนาตันๆเลยพี่น้อง เบอร์สุดท้ายเบอร์ที่5ครับทองรับประกันเนาะ
ครับ ครับรับประกันทอง
สาวทองแรกครับราคาเปิดร้านเลยครับ
35,000ครับ
35,000
ครับ
โอ้ ส่งนี่ก็บ่ได้พอกันมักง่ายเด้อครับเด้อ
ครับหายาก
ทองเนี่ยบ่ได้พอกันมักง่ายปานใด
ครับ
ส่วนมาเขาเจ้าก็เจ็บเขาเลี้ยงไปผสมพาวเนาะ
ครับผสมข้าว
แต่ในท้องแม่นี่ยังเป็นแบงกัดอยู่
เป็นกัดอยู่
นี่พี่น้องเอา ราคา30,000เท่าก่อน
5,000 บาท
35,000 บาทก็ต่อรองเลยเนาะ
ต่อรองได้คือเก่า
ส่งให้กันฟรี
ทั่วอีสาน
ส่วนภาคอีสานส่วนคอขาเล็บนี่ได้พี่น้องเด้อเบิ่งอยู่นี่บ่มีสีกบ่มีสีบ่มี
ครับไม่ใช่
เบี้ยวเด้อครับเด้อเล็บ
เมียนครับ
น้ำล่างก็ยังเห็นอยู่เนาะ
ครับมันดังมีครับตัวนี้ดังมี
นมสวยๆท้องจักเดือนกว่าครับนี่
ท้อง6 เดือนครับ
พูดน่ะ
ประกันท้อง6 เดือน
โอ้พี่น้องรับประกันท้องกันอยู่ที่6 เดือน
ครับ
ซื้อกันไปบ่ดนได้รุ่น ออกมาจักสิเป็นตัวแม่จักสิเป็นตัวผู้
ครับ
ในท้องก็เป็นสายเลือดที่เก่ง
ครับ
ดีเติบเนาะ
ครับ
ครับ นี่มื้อนี้เบิ่งกันอยู่ที่
หาเบอร์
หาเบอร์หารายการ
หาได้หาเบอร์
มักจากได้ครับตัวนี้หนาเน่า ได้ทั้งเงาได้ทั้งหนาเนาะ
แม่นในทั้งเงาหยาครับ
พี่น้อง ได้ทั้งเงาได้ทั้งหนาดิครับนี่
ครับ
คุณหัวกะโหลกไงเลยเนาะ
ตัวจริงเงา แม่นครับตัวนี้หนานี่คล้าย
กะโหลกไงปากไง
หนาคล้ายๆแบงกัดนะซูมี่เขา
โอ
หนานี่คล้ายแบงกัด
้ แบงกัดสีส่วนนี้ไง
แม่นช่วยนี่มูหนานี่สิ
คันแองกัดสีแหลมจังไงบ่
แม่นแหลมน้อย หนาแหลม
มันกะสายพันธุ์เดียวกันแล้วเนาะ
แม่นครับ
เปลี่ยนกันนิดๆอ่ะมื้อนี้เบิ่งกันสำนีเนาะครับเนาะ
ครับครับ ครับ
อยากได้ทักมาครับนี่ ถ้าเบิ่งรอบนี้นํ นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิย้อนแสงเนาะ
ครับ
นี่ครับ สวยๆด้วยครับมื้อนี้แห้งงามครับนี่ นี่ครับ สีว่ามักสองสีนี่ สีหายากๆเลยครับมื้อนี้ ได้ไปผูกไว้ เดินบ้านคือสีงามนี่ครับสีหายากๆนี่ สีอันเพื่อนนี้หายากคักนี่เนาะ
แม่นตัวนี้หายากครับตัวบีบ
หายากก็มูเลยตัวนี้เนาะ
หายากขโมยเลย
สายพันธุ์นี่
ครับ
นะครับสุดท้ายท้ายสุดครับฝากพี่ฝากน้องเฮา
ครับครับ ขอบคุณ FC ว่า FC ก็ FC ใหม่ที่คอยติดตามครับสอบตามความมาครับผมก็จะ พยายามคันหาให้ งามที่สุดนะครับผมมาแบ่งพี่น้องคือเก่า
ครับผม
ครับ
ครับพี่น้องพอกันคลิปไหนคลิปไหมเนาะ
ครับผม
คลิปนี้อนันต์ทั่วกับฟาร์มโชคบัญชาสวัสดีครับ
ครับ